สวัสดีครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับ วันนี้จะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ วิสารออโต้คาร์ของเรานะครับนำรถนะครับ รถยนต์ประมาณสัก เกือบร้อยคันนะครับ มาจัดงานที่ไบเทคบางนานะครับ จัดในงาน FAST Auto Show Thailand ปี สองพันยี่สิบ นะครับ งานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง ก็คือวันอาทิตย์นี้ วิสารออโต้คาร์ของเรามีอะไรมาบ้าง ก็คือมีรถ ทุกไซส์ทุกขนาดทุกยี่ห้อเลย ไม่ว่าจะเป็นรถหรู รถเก๋งขนาดใหญ่ รถเก๋งขนาดกลาง รถเก๋งขนาดเล็ก รถ เอส ยู วี หรือว่ารถตู้ รถกระบะมีหมดเลย ในงานนี้พิเศษยังไงก็คือเรื่องราคาเนี่ยเร้าใจแน่นอนนะครับ เราจัดเต็มเรื่องโปรโมชั่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรับประกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ รายการ หรือว่า สองหมื่นห้าพัน กิโล ลุ้นรับทองคำ หนึ่ง บาทนะครับ โอ้โห ทองแพงมากนะตอนนี้ ลุ้นรับทันทีนะครับ หนึ่ง บาท ดอกเบี้ยก็พิเศษนะครับในงาน บูธเราตั้งอยู่หน้าฮอลเลยนะ ของไบเทคบางนา ที่บูธวิสารออโต้คาร์ โอ้โห มีรถให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยู่ ผมคุยอย่างนี้เลย ท่านใดที่สนใจรถมือสองอยู่ พลาดงานนี้ไม่ได้ เด็ดขาด ยังไงก็ห้ามพลาด นี่คืองานเพื่อรถยนต์มือสองโดยเฉพาะเลยครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นอ ดอกเบี้ยราคาราคานี่เร้าใจแน่นอนนะครับ งานเริ่มตั้งแต่ สิบโมงนะครับ ยัน สามทุ่มนะครับลุ้นรับรางวัลทุกวันเลยนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆเพียบนะครับ เราคัดเอาง่ายๆเลย เราคัดมานะ รถสวยนะ รถไม่ชน ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ รับผิดชอบสิทธิ์ในการโอนนะครับ คุณหารถมือสองอยู่ห้ามพลาด ผมใช้คำนี้เลยว่าห้ามพลาดนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ